สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน Pop Up Parade นะฮะจากเรื่อง Fairy Tail นั่นเองตัวนี้จะเป็นตัว Erza นะฮะนี่ยอดนักดาบของ Guild Fairy นั่นเองอ่ะอันนี้คือจะเป็นหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้าง อ่าอันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่ง ด้านบนแล้วก็ ด้านล่างนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ข้างในนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่มีพลาสติก หุ้มมาให้อีกทีตัวนี้ก็คือจะมีตัวมีฐานแล้วก็มีดาบให้หนึ่งอันนะฮะนี่ เรามาแกะดูข้างในกันมา ตัวฐานนะครับอันนี้มาเป็นสีม่วงนี่หกเหลี่ยมสีม่วง นะฮะตัวก็จะห่อเป็นพลาสติกใสมาอีกทีหนึ่ง นะฮะแล้วก็หัวถอดได้เหมือนกันไหม อ่ะถอดไม่ได้หรอ แกะพลาสติกออกไง อ่ะมีพลาสติกที่มือ อ๋อนี่ใช้ถอดดึงออกด้านข้างได้เลยนะฮะ นี่มือเขาจะใส่พลาสติกมาทั้งคู่นะฮะ นี่แล้วก็จะมีดาบให้หนึ่งอันนี่ นี่ฮะดาบเป็นสีเงินนะฮะมาให้เล่มเดียวนะฮะนี่ น่าจะมีชุด ของเป็นที่เป็นชุดเกราะของเขาด้วยเนาะ อ่าฐานเป็นสีม่วง ตัว Erza นะฮะจะมาในชุดของชุดเกราะ นะฮะตัวเกราะก็คือจะเป็นสีเงินนะฮะจะเป็นเงินแบบเงาๆด้วยนะ เงินเขาจะไม่ได้แบบด้านๆเรียบๆแต่แบบจะเป็นเงินแบบเงาๆเคลือบเข้ามาประมาณนั้น ชุดอ่ะตัวขาอย่างเงี้ยก็จะมีร่องกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยก็จะไฮไลท์สีเพิ่มเข้าไปด้วยนะฮะ นี่ รายละเอียดกระโปรงจะเป็นสีปกติชุดเป็นสีปกตินะฮะหน้าก็จะประมาณนี้ ผมก็เป็นสีแดงนะฮะเลือดหมู สวยฮะ รายละเอียดดีตัวดาบนะฮะ ถอดได้ไหมเขาแจ้งว่ายังไงดูก่อน อ๋อใช้ถอดปลายฮะ ตัวตัวจุกข้างล่างข้างล่างเนี่ยข้างหลัง เนี่ยฮะมันถอดแค่จุกอย่างเดียว แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็เสียบกลับโอ้ยเล็กมากเลยเนี่ยเสียบกลับลำบากด้วย ทำไมเขาไม่ถอดมาให้ทางด้ามเลยล่ะ เสียวหล่นหายยังเลย ถอดมือออกมาได้ไหมเนี่ย ถอดไม่ได้ โอเคมีแววหล่นหายมากนะฮะจุกเนี่ยมันจะถอดออกมาได้นะฮะจุกเล็กๆอันนี้ นี่ใส่คืนก็ค่อนข้างลำบาก นี่ฮะพอถือก็จะมาเป็นการถือดาบประมาณนี้ สวยขึ้นเยอะเลยถือดาบแล้วสวยขึ้นเยอะเลย นี่ รายละเอียดนะฮะคร่าวๆก็จะประมาณนี้มาเราลองใส่ฐานดูกัน ชึบ อ่ะ อันนี้จะยืนบนนี้ให้ดู โอเคนี่รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะฮะ Erza โคตรสวยเลย นี่ ชื่อ นี่ ทีนี้ความสูงนะฮะของ Erza นี้ เขาจะสูงอยู่ที่สิบ สิบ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 แปดเซน นี่ฐานหนึ่งปลายหัวตรงนี้อยู่ที่สิบแปดเซนนะฮะก็ถือว่าไซส์ก็น่าจะมาตรฐานของ Pop Up เนาะอยู่ประมาณสิบแปดเซนเนี่ย นี่ถ้ารายละเอียดถือว่าดีนะฮะ นี่ โอเคนี่ก็เป็นงานจาก Pop Up Parade นะฮะของค่าย Goodsmile นั่นเองใครชอบลายของ Fairy Tail ตัวนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ